หุ้นเทคยังไปต่อไหม จีนล่ะ ไหวหรือเปล่า ตราสารหนี้จะกลับมาไหม ลงทุนอะไรดีในไตรมาส 4 คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor พบกับนิกกี้เช่นเคยค่ะ วันนี้นิกกี้นะคะจะมาสรุปมุมมองการลงทุนในไตรมาสที่ 4 ให้ฟังกันแบบชัดๆ ตรงประเด็นทุก Asset Class กันไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในปีนี้ค่ะ และนิกกี้นะคะก็มองว่าในไตรมาสที่ 4 นี้นะคะ ตลาดยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อค่ะ โดยปัจจัยสนับสนุนหลักๆเนี่ยยังคงมาจากผลประกอบการที่แข็งแกร่ง แล้วก็โมเมนตัมที่มาดีมากๆตั้งแต่ต้นปีนะคะ ประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องค่ะ จะทำให้เฟดเนี่ยเข้าสู่ช่วงท้ายของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนั่นเองค่ะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยไม่ใช่ขาขึ้นแบบ smooth เหมือนครึ่งปีแรกอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่า valuation เนี่ยเริ่มมีความตึงตัวมากขึ้น ประกอบกับในตอนนี้นะคะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงที่สุด นับตั้งแต่ปี 2007 แล้วละค่ะทำให้การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีความน่าสนใจลดน้อยลงนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะในช่วงนี้ตลาดหุ้นจะมีความอ่อนไหวต่อข่าวการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามีโอกาสเกิด soft landing ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นข่าวตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแข็งแกร่งกว่าคาด หรือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย หรือแม้กระทั่งเฟดจะคงดอกเบี้ยไว้ในระดับที่สูงนานกว่าคาดนะคะ ตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงก็จะมีการแกว่งตัวลงมาได้ค่ะดังนั้นในภาพรวมแล้วนะคะนิกกี้มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นแบบ sideway up นั่นเองค่ะ โดยในกลุ่มที่นิกกี้มองว่าจะเติบโตได้ดีกว่าก็คือหุ้นในกลุ่มเติบโตและเทคโนโลยีนะคะ เนื่องจากว่ากำไรเนี่ยยังคงเติบโตได้ต่อเนื่องในปีหน้า แล้วก็มีโอกาสได้ประโยชน์เมื่ออัตราดอกเบี้ยผ่านจุดสูงสุด หรือว่ามีโอกาสปรับตัวลงในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่ม value หรือว่าวัฏจักรเนี่ยจะทำผลงานได้ต่ำกว่า เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีการเติบโตที่ชะลอตัวลงต่อเนื่องนะคะ จากอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงนั่นเองค่ะ สำหรับฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะคะนิกกี้มองว่าจะยังคงเผชิญกับความท้าทายต่อเนื่องค่ะ หลังจากเศรษฐกิจของเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยอ่อนแอมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ ซึ่งก็จะมีโอกาสฉุดให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยหดตัวได้ในไตรมาสที่ 3 แล้วก็เติบโตอ่อนแอมากในไตรมาสที่ 4 นั่นเองค่ะ ขณะที่ ECB นะคะก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าน่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ โดยอ้างว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อเนื่อง แต่นิกกี้กลับมองว่าเหตุผลหนึ่งที่ไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะ ก็เพราะว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยรับไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ และ ECB เนี่ยจะต้องรีบกลับมาลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงต้นปีหน้า แต่ข้อดีของฝั่งยุโรปนะคะก็คือว่า valuation ค่อนข้างถูกค่ะ ขณะที่กำไรเนี่ยยังเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทำให้downside ของตลาดหุ้นน่าจะจำกัดค่ะ แต่upside ก็จะจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นนะคะมีโอกาสที่จะถึงจุดเปลี่ยนในช่วงไตรมาสที่ 4 แล้วค่ะ เนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ขณะที่ BOJ เนี่ยได้มีการปรับใช้นโยบายการเงินตึงตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะในปีนี้ โดยการปรับตัวของ yield curve control เนี่ยส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนต้องเข้าแทรกแซงไปแล้วหลายครั้งเลยแล้วค่ะ แม้ว่าทางผู้ว่านะคะจะยืนยันว่าจะยังไม่รีบใช้นโยบายการเงินตึงตัวก็ตาม แต่เสียงในหมู่คณะกรรมการนะคะ เริ่มพูดคุยกันแล้วว่าอาจมีการเลิกใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่เป็นผลดีต่อตลาดหุ้นอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ถือว่าเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาค่ะ แต่มาจากท่องเที่ยวแล้วก็ส่งออกรถยนต์เป็นหลักนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ปัจจัยนี้นะคะจะหมดไปในช่วงครึ่งปีหลังแล้วค่ะ ขณะที่การบริโภคในประเทศนะคะยังคงอ่อนแออย่างต่อเนื่องค่ะทำให้นักวิเคราะห์ใน Bloomberg นะคะมองว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสหดตัวในไตรมาสที่ 3 แล้วก็ไตรมาสที่ 4 ปีนี้ค่ะ ซึ่งจะเข้านิยามของการเกิด technical recession นอกจากนี้นะคะในแง่ของ valuation กันบ้างค่ะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะไม่ได้ถูกอีกต่อไปแล้วละค่ะ ดังนั้นถ้ามีปัจจัยเสี่ยงเข้ามานะคะ ตลาดก็มีโอกาสที่จะปรับฐานได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะนิกกี้แนะนำให้ขายทำกำไรก่อนนะคะ แล้วก็เทรดในกรอบมากกว่าการซื้อแล้วถือค่ะ ข้ามมาฝั่งตลาดหุ้นจีนกันบ้างนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับนักลงทุนค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มมีการออกมาใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินแล้วก็นโยบายการคลัง ถึงแม้ว่านโยบายต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นการออกมาแบบแจกเงินก็ตามนะคะ แต่จะเป็นการออกนโยบายมากระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะจุดที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ ซึ่งนิกกี้มองว่าก็เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด แต่ว่ามีข้อเสียค่ะ ก็คือว่านักลงทุนหรือว่าตลาดเนี่ยจะไม่ค่อยตอบสนองต่อข่าวพวกนี้เท่าไหร่นักนะคะ จนกว่าจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจแบบฟื้นตัวชัดแบบจริงๆจังๆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็น่าต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนั่นเองค่ะ ในแง่ของวิกฤตอสังหาบ้างนะคะนิกกี้มองว่าไม่ต้องกังวลมากนะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องเดิมๆค่ะ แค่บริษัทต่างๆ จะมีการยื่นเรื่องขอล้มละลายเพื่อปกป้องไม่ให้มีการขายทรัพย์สินออกมา แล้วก็จะได้ปรับโครงสร้างหนี้กันมากกว่าค่ะ ซึ่งน่าจะเห็นเรื่องทำนองนี้นะคะออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วละค่ะ ดังนั้นเนี่ยบอกทุกคนเลยนะคะว่าไม่ต้องตกใจกับเรื่องแบบนี้ค่ะ ในส่วนของ valuation นั้นนะคะ ตลาดหุ้นจีนถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ซื้อขายกันในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะ ขณะที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็เริ่มฟื้นตัวได้เล็กๆในช่วง1เดือนที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นทำให้หุ้นจีนเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ยังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะเข้าสู่ช่วงที่กำลังค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าในไตรมาสที่ 4 นี้นะคะ ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยอาจจะยังปรับตัวขึ้นมาชัดๆไม่ได้มากนักนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าผลจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะยังไม่เห็นชัดเจนในไตรมาสนี้ค่ะ แต่จะไปเริ่มเห็นอย่างชัดเจนในปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ อาจจะไม่เหมาะสมค่ะ แต่จะเหมาะสำหรับคนที่ลงทุนแล้วก็สามารถถือยาวได้เกิน1ปีขึ้นไปค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะยังคงความผิดหวังได้แบบคงเส้นคงวาจริงๆเลยนะคะโดยปัญหาล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลไทยนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยละค่ะหลังจากที่รัฐบาลนะคะมีโอกาสใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินมหาศาลนะคะเรียกได้ว่าวงเงินแบบใหญ่มากๆเลยนั่นเองค่ะซึ่งจะนำมาสู่การก่อหนี้นั่นเองค่ะซึ่งการที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนี้นะคะไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจค่ะเนื่องจากว่าต้นทุนในการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้แข็งแกร่ง ขนาดนั้นนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะประกอบกับต่างชาติก็ขาดความเชื่อมั่นส่งผลให้ยังคงเทขายหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีค่ะนอกจากนี้นะคะค่าเงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะซึ่งแม้ว่าจะส่งผลดีต่อการส่งออกแล้วการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าการอ่อนค่าที่มากจนเกินไปก็ส่งผลเสียต่อกำลังซื้อของคนในประเทศเช่นเดียวกันค่ะซึ่งในจุดนี้เองนะคะอาจจะเป็นแรงกดดันให้แบงก์ชาติจะยังคงต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในอนาคตนะคะแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยจะต่ำกว่าเป้าหมายแล้วก็ตามค่ะขณะที่กำไรถูกปรับประมาณการลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีค่ะอย่างไรก็ดีนะคะ Set Index ที่ปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ 1,500 นิกกี้มองว่าเป็นระดับที่น่าสนใจเข้าลงทุนเพื่อเก็งกำไรได้ค่ะแล้วก็อาจจะไปทยอยขายนะคะเมื่อเซ็ตปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ระดับ 1,580 จุดค่ะ สำหรับกลุ่มของตราสารหนี้นะคะนิกกี้ยังคงชื่นชอบตราสารหนี้ต่างประเทศอยู่ค่ะเนื่องจากให้ยิวที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ capital gain เมื่ออัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวลงมาในปีหน้าค่ะทำให้การลงทุนในตราสารหนี้โลกนะคะจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าปกตินั่นเองค่ะโดยกลุ่มที่นิกกี้ชื่นชอบนะคะสามารถซื้อได้หมดเลยค่ะตั้งแต่พันธบัตรรัฐบาลนะคะหรือว่าตราสารหนี้เอกชนนั่นเองนะคะแต่นิกกี้เนี่ยยังแนะนำนะคะว่าให้ระมัดระวังตราสารหนี้ในกลุ่มของ High Yield อยู่เหมือนเดิมค่ะแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้เกิด recession แล้วก็ตามค่ะเพราะว่านิกกี้เนี่ยยังเห็นเทรนด์การถูกปรับลดอันดับ credit rating ของตราสารหนี้ในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นอยู่ค่ะ ในส่วนของ REIT นั้นนะคะต้องบอกว่าวิธีคิดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตราสารหนี้เลยละค่ะเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีรายได้สม่ำเสมอซึ่งก็คือปันผลนั่นเองค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงหรือว่ามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นในบางประเทศนะคะ REIT ของที่นั้นๆเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจลดลงค่ะซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูในส่วนของ global REIT ก่อนนะคะก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ยอัตราเงินปันผลเทียบกับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลนะคะถือว่าต่ำมากๆทำให้ไม่ค่อยน่าสนใจในการลงทุนค่ะแต่สำหรับ REIT ในเอเชียบ้างนะคะรวมไปถึงบ้านเราด้วยค่ะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลทำให้ REIT ของเอเชียเนี่ยจะดูแล้วนะคะน่าสนใจมากกว่านั่นเองค่ะแต่อย่าไปหวังว่าจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นปีละ 10% ปีละ 10% นะคะเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองค่ะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของ REIT ได้เปลี่ยนไปพอสมควรหลังจากยุคโควิด -19 ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มของออฟฟิศค่ะ สำหรับทองคำนะคะนิกกี้ขอเกริ่นนิดนึงค่ะว่าทองคำเนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นในภาวะที่เงินเฟ้อเป็นขาขึ้นนะคะอัตราดอกเบี้ยต่ำดอลลาร์มีทิศทางที่อ่อนค่าแล้วก็มีความไม่แน่นอนในตลาดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าในภาวะปัจจุบันนี้นะคะอัตราเงินเฟ้อเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วแล้วค่ะขณะที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงจนกระทั่งตอนนี้นะคะอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยอยู่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อค่ะดังนั้นทองคำจึงมีความน่าสนใจลดลงเพราะว่าไม่มีรายได้นะคะทำให้คนเนี่ยจะหันไปซื้อพันธบัตรซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันมากกว่านั่นเองค่ะ ขณะที่ในแง่ของดอลลาร์ก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกามีโอกาสอยู่ในระดับสูงนานกว่าคาดค่ะดังนั้นแล้วนะคะปัจจัยทั้ง3อย่างที่หนุนราคาทองคำได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขณะที่ปัจจัยของความไม่แน่นอนนะคะในตลาดก็เริ่มหายไปเช่นเดียวกันค่ะเพราะสหรัฐอเมริกามีโอกาสรอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะและเกิดเราไม่ได้เกิดสงครามอะไรขึ้นมานะคะปัจจัยในข้อนี้ก็จะหมดไปเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะนิกกี้มองว่าทองคำเนี่ยหมดความน่าสนใจในการลงทุนในไตรมาสที่4นี้ค่ะ สำหรับราคาน้ำมันนะคะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เดาทางได้ยากมากๆเลยแหละค่ะเพราะว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆนะคะมาจาก2ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือ demand กับ2นะคะ supply ค่ะโดยในฝั่งของ demand คาดการณ์ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจค่ะแต่ในฝั่งของ supply อันนี้เนี่ยแหละค่ะที่เดาใจยากนะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกลุ่ม OPEC Plus ล้วนๆค่ะซึ่งอาจจะวันดีคืนดีนะคะก็ลดกำลังการผลิตก็ได้ค่ะหรือว่าอยู่ดีๆจะเพิ่มกำลังการผลิตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะเราจึงเห็นราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปนะคะเกินกว่า90เหรียญแล้วก็มีการปรับตัวลงมาจาก80เหรียญอีกแล้วค่ะดังนั้นแล้วนะคะภาพรวมนิกกี้แนะนำให้หลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะเพราะเราเนี่ยเดาใจ OPEC Plus ไม่ถูกแน่ๆเลยเลยค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะลุ้นนิกกี้แนะนำว่าให้จำกัดสัดส่วนการลงทุนให้ดีๆค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมุมมองการลงทุนในไตรมาสที่ 4 แบบกระชับกระชับนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้ประเด็นไหน หรือว่าอยากให้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากได้มุมมองในสินทรัพย์ตัวอื่นที่ไม่ได้กล่าวมาในที่นี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกนิกกี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวว่างๆนิกกี้จะมาตอบให้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ